สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันใช่ไหมแล้วครับวันนี้จะนำเสนอในทางตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น SAMSUNG นะครับ อ่าเป็น No Frost นะครับอ่า
SAMSUNG
อ่าประหยัดไฟเบอร์ห้าอ่าเป็นรุ่น อ่ารุ่นไหนครับ
เนาะ
รุ่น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 อ่าอ่านี่ครับนี่ครับ อ่ารุ่นรุ่น อาร์ ที สองหนึ่ง เอ็ม เอฟ สอง อ่ะ การประมาณนี้ อาการ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กฟังนะ คอมเพรสเซอร์ไม่เดินนะครับ หอมเงียบอ่ะ
เงียบครับ
ดูด้านหน้าครับดูด้านหน้า เงียบหรือดังแป๊กแบบแต่ พัดลมพัดลมหมุนนะครับตอนนี้เราไอ้แง่ฝาออกมาเมื่อกี้อ่า
ว่าเดี๋ยวนึงยัง
ไฟติดนะครับกดกดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์พัดลมทำงานนะครับไฟปิดเปิดได้นะครับ โอเคนี่ติดไฟ อ่ะอันนี้แกะดูจากกระแสดูนะครับว่าทำงานที่เท่าไหร่นะครับ ไขควงสี่แฉกกัน แกะนี้นะครับลงมา ก็อ่ะถาดออกกัน เกะกะ ถาดน้ำทิ้งออกก่อนนะครับ จะมีแผงวงจรอย่างนี้ให้นะครับ น้ำทิ้งออกก่อน กันไว้ เอากล่อง timer อยู่นี่นะครับ timer อยู่นี่ เอามาดูก่อนระวังโดนไฟกัดนะครับ ปั๊บอ่า timer เป็นตัวใหญ่นะรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นตัวใหญ่เหรอครับ
ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะของเดิมๆหมดเลย
เดิมเนาะ
นะครับยังไม่เคยซ่อม
อ๋อ น็อตยึดไม่มีเนาะ โอเคเป็นตัวใหญ่นะครับ ช่วยหนูจับกระแสดูหน่อย
นะ
ตอนนี้ว่ากระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตั้งไปสี่สิบแอมป์นะครับจับแอมป์ดู จับที่สายไฟนะครับเส้นไหนเส้นหนึ่งนะครับ ดูว่ากระแสตอนนี้ พัดลมหมุนนะครับ กินอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม แอมป์นะครับ ก็คือ พัดลมทำงานอยู่เองนั่นเองนะครับ
คอมไม่ทำ
เฮียลองเปิดเปิดประตูตู้เย็นหน่อยครับ
ข้างบนข้างล่าง
ข้างล่างครับลองเปิดประตูครับ อ่าเปิดประตูตู้เย็นก็ขึ้นมา
นิดเดียวไฟหลอดไฟ
หลอดไฟขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ แอมป์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เอ้ย ศูนย์ศูนย์สี่ แอมป์โอเค อันนี้ก็ถอดปลั๊กก่อน ช่างแมวก็จะดูตรงรีเลย์สตาร์ทนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์นี่นะฮะ เอ อี หนึ่งสามหกศูนย์ วาย เค ขีด เค นะครับ สันทำความเย็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ดูไว้เผื่อเพจไม่มีจะได้ดูได้ อนาคต จะได้รู้ว่าเบอร์คอมตัวเองเบอร์อะไรเผื่อซื้อ ตัวนี้ก็มานี่ฮะ ถอดชุด overload รีเลย์สตาร์ทออกมานะครับ อ่าครับนี่เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นขาเดี่ยวนะครับ อืม ขาเดี่ยว
อ๋อมีขาสตาร์ทคอมด้วย
ครับมีมีสตาร์ทครับ เราจะวัดด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ อืม โอเค ตั้งตอนนี้ตั้งตั้งไว้ exit อยู่นะครับ คูณ exit อยู่ครับตอนนี้ อ่ะวัด overload กันนะครับ จับนี่แล้วก็จับ ที่ขานะครับ มันตัดอยู่แล้วตอนนี้กำลังร้อนอยู่นะเนี่ย อ่ะออก ออกอยู่นะครับอืม แล้วก็วัดรีเลย์สตาร์ทนะครับ อืม รีเลย์สตาร์ทไม่ขึ้นนะตั้ง หนึ่ง เค นะครับ อืม ขึ้นออก กี่ เค ถอดสายออกดีกว่านะครับ เดี๋ยวสับสน ดูว่ากี่ เค นะครับ มาตั้งที่ หนึ่ง เค วัดที่ขั้วนี่นะครับ ขาห้าหกนะครับ ที่ตัวเพจนี่ อืม
บิลเกตง่ายจะตาย
ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ เค นะครับ รู้สึกมันจะยืดค่านะครับมากเกินเกินไปนะ เดี๋ยววัดโอห์มขาคอมเพรสเซอร์กันนะครับเจ้าหนูมานี่ เก็บไว้เนี่ย มีสามขานะฮะ
มันอยู่คนละฝั่งด้วย
อืมอืมเราดูได้
คุยกับจอย
อืมเดี๋ยวตั้ง
เขายังไม่ส่งงาน
x หนึ่งนะครับ
ใช่ เขาไม่เขาเขาคอมเมนต์แล้วเขาไม่ส่งกลับเขาเขาเขายังไม่ได้อะไรกลับมาตั้งแต่วันพฤหัส
เดี๋ยว zero ก่อน อืม วัดขา
พี่ต้องตามงานเนี่ยคุยกับจอย
อืม run กับสตาร์ทก่อน อืมอ่ะชนูนถ่ายตรงนู้น วัดนี้แล้วก็ถ่ายตรงนี้ครับอ่าขึ้น ประมาณ อ่ะประมาณสี่สิบโอห์มครับอ่ะ อืม run กับสตาร์ทอ่ะ Common อ่ะ common run ประมาณยี่สิบโอห์มนะครับตัวนี้ โอห์มแล้วก็วัดรั่วนะครับ ขาใดขาหนึ่งก็ได้นะครับขาคอมแล้วก็วัด กับไอตัวถัง ตัวทองแดงนะครับ คูณ สิบ เค นะครับคูณ สิบ เค โอเคไม่รั่วนะครับ อ่ะช่างเมย์ดูรีเลย์สตาร์ทมันหน่อย ก็จะลองเปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกก่อนเปลี่ยนก็วัดไฟตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว
อ๋อเป็นที่รีเลย์สตาร์ท
ครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยววัดไฟตรงนี้ก่อนนะครับว่ามาหรือยังนะครับสองร้อยตั้งสองร้อยสิบโวลต์ ที่ขาเนี่ยโอเวอร์โหลด แต่มันดังแป๊กส่วนมากจะมาแล้วนะครับ กันพลาดนะครับเดี๋ยววัดดูอีกทีว่ามา มาโวลต์เต็มหรือเปล่า มาครบสองร้อยยี่สิบไหมนะครับ อืมเสียบปลั๊กนะครับอ่ะ
ปลั๊กนะครับ แล้วก็ดูที่ไฟมาครับ
อ่ามานะครับ อ่ะมามาสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับสอง
สองสองร้อยสามสิบโวลต์
สองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบห้านะครับ โอเคตอนนี้ไฟจ่ายมาครบนะครับ หยุดภาพไปก่อนช่างโน
อ่ะ
โอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ ดูไหลมานะครับ มีขาห้าขาหกเหมือนกันนะครับ เดสตาร์ทแล้วก็ แต่ขาหลังจะมีสองนะครับ สองขาเราใช้แค่ขาเดียวนะครับ ขาเดียวก็ใช้แทนกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะวัด ตัวใหม่ว่ากี่ เค นะครับ ตั้งวัดตัวใหม่ก่อน ตั้ง หนึ่ง เค นะครับ ศูนย์โอห์มแล้วก็วัดดูนะครับ อืมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ K จะต่ำนะครับ ต่ำมากเลยนะครับต่างกับตัว ตัวเก่าที่มีปัญหานะครับ นะ
เฮ้ยมันต่างกันเยอะนะ
อืม
จริงๆใช้ต่ำหรือสูงดี
อ๋อต้องต่ำครับตัวใหม่ต้องตามตัวใหม่นะครับ ตามตัวที่ใช้ได้นะนี่ประมาณ เวลาวัดมันต้องต่ำใช่ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ สิบ ประมาณสิบสองโอห์มนะครับ สิบสองโอห์มได้ ตั้งหนึ่งโอห์มมันจะได้เห็นชัดๆ โอห์มต่ำๆสิบยี่สิบโอห์มอ่ะ อืม สิบ สิบสี่โอห์มนะครับ ตัวนี้อ่ะ ใช่ไหมจะลองใส่นะครับ เสร็จตัวใหม่ดูนะครับ อ่ะ อะไรนี่ ใส่ ใส่ overload เข้าไปก่อนนะครับ ช่างหนูต้องไปถ่ายนู้น เอาไปข้ามไปนู้นนั่นท่านอ่ะ มาถ่ายทางนี้แหม ท่านเข้ามุมไปเลย
โทษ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 
ข้ามไปเลยท่านเลย
อืม
ได้เห็นชัดเออ อืม เดี๋ยวดูเขาดูไม่รู้เรื่องอีก ใครถ่ายเนี่ยช่างหนูนี่เอง ถ่ายเองดูเองไม่รู้เรื่องอีก
มุมมันมีหลาย
อ่าเห็นไหมเนี่ย
เห็น
โอเคเสียบรีเลย์สตาร์ทเข้าไปนะครับ อืม อืม timer อยู่นี่ จับกระแสเลยครับอืม ปั๊บจับสายสีแดงสีเทานี่ก็ได้นะ แอมดูเสียบปลั๊กนะครับ อืมโอเค
ติดเลยเว้ย
อ่ะจับแอมดูครับนี่ อ่ะ
ของเพชรอาร์ม
กินกระแสอยู่หนึ่ง จุด หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ
งาน
ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานนะครับ
ทำแล้ว
ตัวท่อ high ก็ท่อเล็กก็ต้องเริ่มร้อนนะครับ อืม โอเค อืม หนึ่งจุด ประมาณหนึ่งแอมป์นะครับหนึ่งแอมป์ เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ไหมนะ นี่กระแสอยู่เนี่ย ที่หนึ่งแอมป์หนึ่งแอมป์ก็หนึ่งแอมป์
หนึ่งแอมป์ครับ หนึ่งแอมป์พอดีครับ
เป๊ะนะครับ โอเค รอดูความเย็นเดี๋ยว ขอปั๊มกัน ยาวๆที่เดียวจบเลยพี่โน ใส่ฝา ครอบใส่ไฟนะครับ ครอบหัวคอม ครอบ overload รีเลย์สตาร์ทต่างๆ นี่ นี่ขาล็อก
เพิ่งรู้นะว่าคอมเพรสเซอร์มันมีตัวสตาร์เตอร์ด้วย
สแตนเลสล็อกขา
นึกว่าแบบไฟพอลากระแสจ่ายปุ๊บรีเลย์จ่ายปุ๊บปุ๊บมันทำงานเลยอ๋อมันต้องมีสตาร์เตอร์
นี่ข้างใน เอาขามากัน ขาหลุดไปข้างในแล้วเนี่ย ขาเกี่ยวไปด้านในให้จะเกาะไม่ถึงเกี่ยวไม่ถึงนะครับ ง้างขึ้นมาดีๆก่อน เวลาใส่ ใส่เข้าล็อกนะครับใส่ไม่เข้าล็อกจะล็อกไม่ได้ โอเค คงไม่ต้องจับแล้ว ตัวนี้เกียร์ปล่อยตัวนึงอยู่ไหมครับ ตัวล็อกล็อก timer ไม่มีอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่ไม่เคยทำอะไรนะ
ไม่มี อ๋อใช้ขานี่ล็อก ตามลำจะมีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งที่เราชอบ ไหนเราช่างโมเกียร์ปล่อย
เอา นี่
อ๋อเกียร์ปล่อยเรามีหนึ่งตัว ขึ้นบน ก็ ถูกไหมเนี่ย หาตำแหน่งกัน ไม่ใช่
บริเวณสูงดิเจออะไรเงี้ย
หมุนก่อน
เจออะไรเงี้ย
ต้องออกบนนะ
เพราะว่าเครื่องแรก
อ๋อมีหลายรุ่น
เสิร์ฟที่คุย
หลายรุ่น หมุน ดันเข้าไป ตรงนะครับ อืม โอเค
สิบสี่นะ
อ๋อ ปลั๊กครับ โอเค
อันนี้เลยนะ
อืม
ทำงานแล้ว
อ่าเดี๋ยวก็ใส่ ประกอบใส่นี่นะครับ
อันนี้ก็เกินมาเลย
อืมไอ้ที่เสีย
พลาดเลย
จะทำงานนะครับ
โอ้ กระไรกระไรก็เสียบหมดอ่ะ
อืม
กระไรแล้ว
อ่ะมานี่โน่ มา
ลองขยับดูกระไรแค่นั้นเสีย
โอเคครับ อันนี้ก็น่าจะปกติแล้วนะครับ รอสักพักแหละ โอเค อ่ะใช่ไหมก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็ค ซ่อมตู้เย็น No Frost นะครับ SAMSUNG สองประตูก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับ สวัสดีครับ